สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันใน อี พี ที่สองนะคะ ในเรื่องของลำดับเลขคณิตนะคะ เบื้องต้นเรามารู้จักบทนิยามของลำดับเลขคณิตกันก่อนนะคะ ลำดับเลขคณิตคือลำดับที่มีผลต่างที่ได้จากการนำพจน์ที่ n บวกหนึ่งนะคะ ลบด้วยพจน์ที่ n แล้วมีค่าคงที่เสมอนะคะ เราจะเรียกผลต่างที่มีค่าคงที่นี้ว่าผลต่างร่วมนั่นเองนะคะ จากบทนิยามข้างต้นนะคะ เราจะกำหนดผลต่างร่วมนะคะ ให้เป็นสัญลักษณ์ก็คือ d เล็กนะคะ ซึ่ง d จะเท่ากับ a n บวกหนึ่งลบด้วย a n หรือเรียกได้ว่าพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้านั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสูตรแรกนะคะ ที่นักเรียนต้องจำในเรื่องของลำดับเลขคณิตนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างลำดับเลขคณิตนะคะ ในข้อแรกลำดับ หนึ่ง สาม ห้า ไปจนถึง เก้าสิบเก้า นะคะ กำหนดให้เป็นลำดับเลขคณิต และมีผลต่างร่วมเท่ากับสองนะคะ ผลต่างร่วมในที่นี้นักเรียนนำคู่ไหนมาลบกันก็ได้ แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขนะคะ คือพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้า อย่างเช่นในข้อแรกนี้นะคะ นักเรียนนำ ห้า ลบด้วย สาม นะคะ ก็จะได้เท่ากับสอง หรือ สาม ลบด้วยหนึ่งนะคะ ก็จะได้ค่า d เท่ากับสอง นั่นเอง ในทำนองเดียวกันนะคะ ข้อสอง สาม และสี่ ก็จะมีผลต่างร่วมที่เป็นค่า d เท่ากันทั้งสิ้นนะคะ จากตัวอย่างข้างต้นจะพบว่า d เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ และถ้า d เท่ากับศูนย์ก็จะได้ว่าทุกพจน์ของลำดับมีค่าเท่ากันนะคะ เราจะเรียกลำดับนี้ว่าลำดับคงตัวนั่นเอง อย่างเช่นในข้อที่สาม และข้อที่สี่นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูลำดับเลขคณิตในรูปของ เอ หนึ่ง และ d กันนะคะ เรากำหนดให้ เอ หนึ่ง เท่ากับ เอ หนึ่ง นะคะ หรือ เอ หนึ่ง ในที่นี้ก็คือ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ หนึ่ง ลบ หนึ่ง คูณ d หนึ่ง ลบ หนึ่ง ในที่นี้มาจากไหนนะคะ หนึ่ง ก็คือพจน์ที่หนึ่ง ก็คือเป็น n นั่นเองนะคะ เอ สอง นะคะ ก็เกิดจาก เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ สอง ลบ หนึ่ง คูณ d นะคะ ก็จะได้ เอ หนึ่ง บวก d เอ สาม นะคะ ก็เกิดจาก เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ สาม ลบ หนึ่ง คูณ d นะคะ ก็จะได้ เอ หนึ่ง บวกด้วย สอง ดี เอ สี่ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เกิดจาก เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ สี่ ลบ หนึ่ง คูณ d เช่นกันนะคะ จากรูปทั่วไปข้างต้นนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่า เอ เอ็น ก็จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบ หนึ่ง คูณ d นั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนเปิดหน้าถัดไปนะคะ เราสามารถสรุปพจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตได้คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกวงเล็บ n ลบ หนึ่ง คูณ d นั่นเองนะคะ เมื่อเรากำหนดให้ เอ เอ็น คือพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตนะคะ เอ หนึ่ง คือพจน์ที่หนึ่ง หรือพจน์แรกของลำดับเลขคณิต n คือตำแหน่งของพจน์ที่ n และ d คือผลต่างร่วมนะคะ ซึ่งผลต่างร่วมนี้เกิดจาก พจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าก็คือ a n บวกหนึ่งลบด้วย a n นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนทราบในเรื่องของนิยามของลำดับเลขคณิตแล้วนะคะ เราไปต่อเนื่องกันในแบบฝึกทักษะที่สอง ข้อแรกกันเลยนะคะ ซึ่งข้อแรกนะคะ ลำดับที่กำหนดให้เป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่ เอ่อ บอกนักเรียนเบื้องต้นก่อนว่าการที่จะเป็นลำดับเลขคณิตได้งั้นเราดูได้อย่างง่ายๆเลยก็คือเขาจะเพิ่มและลดลงเท่าๆกันนะคะ หรือพูดได้ง่ายๆว่าค่า d จะเท่ากันทุกพจน์นะคะ เวลาที่นักเรียนนำพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้านั่นเอง อย่างเช่นข้อแรกนี้นะคะ สองลบหนึ่งได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้หนึ่งนะคะ สี่ลบสองได้สอง เจ็ดลบสามได้ ขอโทษค่ะ เจ็ดลบสี่ได้สาม นักเรียนจะเห็นว่าค่า d ของแต่ละคู่นั้นไม่เท่ากัน ดังนั้นข้อนี้เป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่คะ อ่า ชัดเจนเลยค่ะ ไม่ได้ตรงตามนิยามนะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่เป็นนะคะ อ่า ต่อเนื่องมาที่ข้อที่สองนะคะ ลบสาม สาม ลบด้วยลบสามนะคะ ก็เกิดจากการบวกหกนะคะ เก้าลบสามก็ได้หกเช่นกันนะคะ สิบห้าลบด้วยเก้าก็เป็นหก ดังนั้นเห็นชัดเจนว่าค่า d เท่ากันทุกพจน์นะคะ ข้อนี้ก็จัดว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ในข้อที่สามนะคะ ลบหนึ่งลบด้วยหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับลบสอง หนึ่งลบด้วยลบหนึ่งนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง หนึ่งลบด้วยลบหนึ่งนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับสองนั่นเองนะคะ อ่า ลบหนึ่งลบหนึ่งนะคะ ก็มีค่าเท่ากับลบสอง ดังนั้นค่า d นะคะ ก็ไม่เท่ากัน ข้อนี้ก็ไม่เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ต่อมาค่ะในข้อที่สี่นะคะ ถ้านักเรียนอยากมองให้มันง่ายขึ้นนะคะ นักเรียนสามารถเขียนจำนวนเต็มพวกนี้ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะคะ หนึ่งก็คือสองส่วนสอง สองก็คือสี่ส่วนสอง ดังนั้นในแต่ละพจน์ก็จะเพิ่มขึ้นเท่าๆกัน ก็คือเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เป็นลำดับเลขคณิตไหมคะโอเคค่ะ เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ในข้อที่ห้าก็เช่นเดียวกันนะคะ จากหนึ่งเป็นสามนะคะ d ของเขาก็คือสอง สอง สอง และสองทุกพจน์เลย ดังนั้นหมายความว่าข้อที่ห้าก็จัดว่าเป็นลำดับเลขคณิตเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนมาดูต่อเนื่องในข้อสองใหญ่นะคะ จงหาผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ ข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนจะนำคู่ไหนมาลบกันก็ได้นะคะ แต่ให้อยู่ในกฎของพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้า เพราะ เพราะว่าในการหาค่า d เกิดจากอะไรคะ a n บวกหนึ่งลบด้วย a n นั่นเองนะคะ ในข้อแรกนะคะ หก ลบด้วยสองนะคะ มีค่าเท่ากับ สี่ ดังนั้น ผลต่างร่วมของลำดับนี้คือเท่ากับ สี่ นะคะ ถัดมาค่ะนักเรียนในข้อที่สองนะคะ ลบห้า ลบด้วยลบเจ็ด นะคะ ก็คือ ลบห้าบวกเจ็ดนั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะอ่ามีค่าเท่ากับสอง ดังนั้นผลต่างร่วมในข้อนี้คือเป็นสองนะคะ ข้อถัดมาค่ะนักเรียนนำ ห้า ลบด้วยสิบนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบห้า ก็คือค่า d นั่นเองนะคะ นักเรียนทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สี่ ลบหนึ่งส่วนสอง ลบศูนย์นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองเช่นกันนะคะ ลบหนึ่งส่วนสอง และในข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนสามารถเลือกคู่ไหนก็ได้ที่ทำให้เราคิดได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นอันนี้ KruKae เลือกเป็น สิบสี่ ส่วนห้า ลบด้วย สิบเอ็ด ส่วนห้า นะคะ ในเมื่อส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ก็เอาเศษมาลบกัน สิบสี่ ลบสิบเอ็ด ก็จะได้ สามส่วนห้า นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ผลต่างร่วมในข้อที่ห้า ก็จะเท่ากับ สามส่วนห้า นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรา จบ